สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราวันนี้ก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 นะ 3 กับ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 8 6 0 6 3 6 4 6 5 6 8 6 9 3 6 5 6 5 8 3 5 7 1 3 6 1 3 1 แล้วก็ 1 3 5 จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 5 5 3 6 5 5 6 6 8 8 6 8 3 3 8 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืม ลาวพัฒนาคู่กับลาวสามัคคีเด้อ นี่ลาวสามัคคีนะคะ จับคู่4ตัวกับ4ตัวมาซื้อด้วยกันนะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บอก 4ตัวกับ4ตัวนี่นะ ลาวสามัคคีกับลาวพัฒนานะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืม4ตัวกับ4ตัวนี้เด้อ2แนวทางเนี่ย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ